ท่านสาธุชนพุทธบริษัท และลูกหลานที่รัก วันนี้คงพบกันในเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตตามเคย เป็นอันว่า ในคราวก่อน มาหยุดลงตอนที่พระราชาสั่งให้เสนก และอาจารย์ทั้งสี่ฆ่ามโหสถ ด้วยความหลงผิด คิดเชื่อเจ้าคนทรยศ แต่มาถอยหลังกลับมาแล้วเวลากลางคืนกับเสียใจ นี่ที่มโหสถเตือนไว้ว่าพระราชาที่ดีเนี่ย หรือว่าคนทุกคนที่ดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่านิสสมะกรณังเสยโย ใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า หมายความว่าก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตาม ก่อนที่เราจะพูดอะไรก็ตามเราต้องคิดหาเหตุหาผลให้มันสมควรเสียก่อน ไปพิจารณาดูว่าไอ้วาจาที่เราจะกล่าวไป ในกิริยาที่เราจะแสดงออกไปมันเหมาะสมมันมีคุณหรือว่ามีโทษ อย่างพระราชานี้จะเสียแก้วมณีคืออุโบสถ เพราะว่าพระราชาเขาเอง ปลอดภัยจากการประหารของเทวดาได้ก็เพราะอุโบพระมโหสถเป็นสำคัญ และยิ่งกว่านั้นบรรดาชนทั้งหลายมากท่าน ที่มีความสุขก็เพราะมโหสถเป็นเหตุ นี่ที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงตรัส ว่าคนที่ทำอะไรก่อนคิดนะมันเป็นคนเลว จะอยู่ในลักษณะไหนก็ตามฐานะเช่นไรก็ตามไม่มีความสำคัญ ความดีและความเลวไม่ได้อยู่ที่ฐานะตำแหน่งหน้าที่ คนที่อดตัวว่าเรียนชั้นนั้นเรียนชั้นนี้สูงชั้นโน้นสูงอย่างนี้เป็นด็อกเตอร์เป็นบัณฑิต แต่ว่าถ้ามีความคิดเลวๆเขาก็ไม่ใช่คนดีเหมือนกัน เราจะเห็นว่าการบริหารประเทศในข้าราชการในประเทศ มีหลายคนที่จบเป็นด็อกเตอร์ก็มีเป็นบัณฑิตต่างๆก็มี แต่ก็บางที มีความสามารถสู้คนจบป สี่ ไม่ได้ก็มี แต่ว่าท่านที่มีความรู้ดีแล้วก็มีความประพฤติดีปฏิบัติราชการแผ่นดิน ให้เป็นไปด้วยดีสร้างความเจริญให้เกิดกับประเทศชาติ สร้างความสุขให้เกิดกับบรรดาประชาชนนั้นหลายส่วนมากก็มีมาก ฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานทั้งหลายจงจำไว้ ว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มาก แต่ว่าคนชั่วหายากคนดีถมไปทั้งนี้เพราะอะไรข้อท้าย ก็หมายความว่าไอ้คนเลวๆนั่นแหละเขานึกว่าเขาดี เป็นอันว่าถ้าจะไปถามใครว่าคนชั่วหรือ เขาก็ตอบว่าฉันดี โกงกินชาติมาเท่าไรเท่าไรเขาบอกว่าดีเพราะเขาดี สมมติว่าเอาสมมติกันนะไม่ใช่เรื่องจริงนะ ถ้าบังเอิญพ่อค้าอย่างโรงงานน้ำตาลเนี่ย เขารวยแสนรวย มีกำไรมากมายสมมติเอานะ แต่ถ้าว่าบังเอิญเขาบอกว่านี่ท่านท่านครับ ถ้าว่าสมมติว่าคนนั้นมีอำนาจในการบริหารประเทศ ขอท่านช่วยหาเงินให้ผมสักสองสักสองร้อยห้าสิบล้าน แต่ก็ผมจะทำหนังสือขอไปเป็นสี่ร้อยห้าสิบล้าน ถ้าได้เงินสี่ร้อยห้าสิบล้านมาแล้วแล้วก็ท่านให้ผมเพียงสองร้อยห้าสิบล้าน แล้วก็ท่านเอาไว้เอาไว้สองร้อยล้าน ท่านช่วยผมได้ไหม สำหรับคนเลวเขาจะบอกกันได้แล้วก็ทำทันที ไม่ได้เงินอย่างนี้มาก็เอาเข้ากระเป๋าสองร้อยล้านพวกโรงงานน้ำตาลทั้งยี่สิบโรง ก็เอาสองร้อยห้าสิบล้านไปแบ่งกันทั้งๆที่เขามีกำไรอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้น ที่หลวงปู่พูดมานี่ยังไม่มีใครเขาทำนะ แต่ว่าสมมติเอา แล้วก็บางทีข้าวสารจะขายต่างประเทศ เขาห้ามตามโควต้ามีเท่านี้ แต่ก็มีคนจะส่งนอกเหนือจากโควต้าออกไปเพราะกำไรมันดี บอกว่าท่านกรุณาเซ็นใบสั่งคำสั่งออกทีว่าอนุญาตให้ข้าวสารว่าออกได้ ข้าวสารเขาไปขายคราวนั้นจะได้กำไรเป็นร้อยร้อยล้าน แต่ก็บอกว่าถ้าท่านเซ็นคำสั่งให้ผมนะ ผมจะให้ท่านสามสิบล้าน แค่เขียนหนังสือตัวเดียวมันอยู่ในอำนาจ ก็เสียงแกลกลงไปเท่านี้ นี่คนไม่ดีเนี่ยเขาทำกันอย่างนี้นะ คนประเภทนี้เป็นคนไม่ดีลูกหลานที่รัก หรือบางดีไม่ดีก็ภาษีขาเข้า เขาจะเสียภาษีประมาณสี่ร้อยล้าน เขาก็มาหาคนที่มีอำนาจบอกว่าท่านครับ ภาษีคราวนี้ผมต้องเสียร้อยล้าน แต่ว่าผมต้องการเสียเพียงสามสิบล้าน แต่ว่าผมจะให้ท่านเป็นกรณีพิเศษเป็นสมบัติของท่านยี่สิบล้าน รวมแล้วผมเสียห้าสิบล้านท่านจะเอาไหมเขียนชื่อตัวเดียว แล้วเขาก็เอานี่ ให้คนไม่ดีมันเป็นคนประเภทนี้ เมื่อทำงานประเภทไม่คิดคิดเอาแต่ตัวมีความสุข ข้าราชการเลวๆอย่างนี้ก็มี เคยมีมาในอดีต แต่ถ้าว่าข้าราชการที่ดีเขาก็มีมาก ฉะนั้นขอลูกหลานที่รักเห็นข้าราชการแล้วจงอย่าประณามมาชั่วซะทุกคนไป คนไหนร้ายแล้วก็ตัดคนนั้นไป ความที่เราเงินที่เขาได้ไปทุกบาทมันเป็นเงินของเรา เขารับรองว่าเขาจะเป็นผู้แทนที่ดีสำหรับเรา เขาจะช่วยกันบริหารประเทศในเขตรับที่รับผิดชอบให้มันดีที่สุดแต่ว่าบังเอิญถ้ามีมนุษย์พวกนี้อยู่ที่ไหนพวกเราช่วยกันกำจัดเสีย วิธีกำจัดก็ไม่ต้องฆ่าเขาหรอก ช่วยกันพูดตามความเป็นความเป็นตามความเป็นจริงรายงานไปถึงผู้ใหญ่ แล้วก็ดูคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนดีหรือคนเลว ถ้าเรารายงานเข้าไปคนคนนั้นไม่มีโทษก็แสดงว่าคนที่รับรายงานนั้นคนเลวด้วย ช่วยกันกำจัดคนทั้งสองประเภทนี้ให้หมดไปด้วยกำลังของประชาชน คำว่ากำลังประชาชนนี้ไม่ใช่ไปร้อนแต่โกนโยโยโยเดินขบวนนะ ชี้แจงเหตุชี้แจงผลชุมนุมกันด้วยกำลังเพราะเราเป็นผู้เสียภาษีอากร เพียงเท่านี้แหละประเทศของเราก็จะดี ถ้าอย่าไปทำลายเศรษฐกิจนะจะไปบุกโน่นทำลายนี่ เดินขบวนอย่างนั้นเดินขบวนอย่างนี้ไม่จำเป็น เป็นแต่เพียงลงชื่อกันเข้าชุมนุมพร้อมเพรียงกันเพราะว่าคนคนนี้ฉันไม่ต้องการจะ เอาออกไปเสียยิ่งผู้แทนราษฎรในเขตของเราก็ยังดีใหญ่ถ้าทำไม่ดีนะ เข้าไปหวังประโยชน์ส่วนตนแล้วก็จัดการได้ทันที จัดการยังไงก็ไปร้องเรียนเขาทุกคนที่ให้คะแนนไปบอกคนนี้ไม่ดีเวลาพูดพูดว่าจะทำอย่างนี้นี่ เวลาเข้าไปแล้วไม่ทำดีตามพูดฉันไม่ต้องการ เมื่อเสียงของคนทั้งจังหวัดและในเขตนั้นทุกคนพร้อมเพรียงกัน อย่างนี้ทางราชการเขาก็เอาไว้ไม่ได้ เพราะเราเป็นคนเลือกเขาไปเนี่ยเมื่อเขาไม่ดีแล้วก็เชิญเขาออกไปหาคนใหม่แทนก็ยังได้ เป็นอันว่าเรื่องของความลับ ที่พระราชาบอกว่าควรจะบอกกับภรรยาที่ดี เวลานี้ท่านก็บอกภรรยาแล้วภรรยาที่ดีก็กล่อมให้หลับไป เวลาหลับท่านจะฝันหรือไม่ฝันก็ไม่ทราบคุยข้างเรื่องอุโบสถของมโหสถต่อไป ต่อมาเมื่อพระราชาทรงบรรทมหลับไปแล้วพระราชเทวีอุทุมพร ก็เสด็จลุกจากที่บรรทม เข้าห้องทรงพระอักษร ส่งข่าวให้มโหสถทราบไม่ใจความว่าพ่อมโหสถน้องรัก เวลานี้พระราชาทรงกริ้วน้องมาก เพราะอาจารย์ทั้งสี่เมื่อกราบทูลยุยงให้พระราชาว่าน้องคิดกบฏ พระราชาทรงเชื่อจึงรับสั่งให้อาจารย์ทั้งสี่คอยคาดน้องที่ประตูพระราชวังในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้น้องอย่าไปยังพระราชสำนักเลย หากจะไปก็ควรจะจัดกองรักษาไว้ให้มั่นคงแข็งแรง แล้วก็อย่าไปคนเดียว ควรมีมหาชนห้อมล้อมไปเป็นเกียรติยศ ครั้นทรงอักษรเสร็จแล้วจึงได้สอดเข้าไปในห่อ เอาเข้าห่อนะ แล้วก็เอาด้ายผูกวางลงไปบนสุวรรณภาชนะคือคือว่าพานทองคำ ไอ้สุวรรณเนี่ยแปลว่าทองภาชนะทองคำ ใบที่ใหม่ที่สุดปิดฝาประทับตรา ประทับนะประทับพระราชรัญจนากรคือกราของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยใครทำแตกไม่ได้ ประทานแก่นางข้าหลวงและตรัสว่า เจ้าจงนำสิ่งนี้ไปให้มโหสถน้องชายของเรา นี่เขาเห็นตราอย่างนั้นเขาคิดว่านี่เป็นของพระราชา ใครไม่กล้าก็ไม่กล้าแกะไม่กล้าเปิด นางข้าหลวงรับของนั้นแล้วจึงได้ไปบ้านมโหสถในเวลากลางคืนนั่นเอง ครั้นมาถึงจึงนำสุวรรณภาชนะเข้าไปให้มโหสถ แล้วก็บอกว่าของสิ่งนี้ พระนางอุทุมพรเทวีทรงพระราชทานมา แหมเรื่องนี้น่าสนุกนะ มโหสถรับสุวรรณภาชนะ แล้วก็ให้นางข้าหลวงกลับ เปิดฝาสุวรรณภาชนะคือภาชนะทองคำ เห็นห่อแก้หอกมาจึงพบหนังสือ คลี่ออกมาอ่านก็ได้ทราบความตามที่พระนางบอกมา ไม่รู้สึกแต่ว่าเมื่ออ่านแล้วเขาก็ไม่รู้สึกวิตกแต่ประการใด เข้านอนหลับสนิท เห็นไหม ลูกหลานที่รักคนมีปัญญานี่เขาไม่วิตกกังวล ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะก็ถือว่าเขาเนี่ยแน่เขามีปัญญาคิดจะแก้ได้ แต่ในวันรุ่งขึ้นอาจารย์ทั้งสี่ก็ถือพระแสงขันยืนอยู่ที่หน้าประตูแต่เช้า เมื่อไม่เห็นมโหสถมาก็เสียใจไปเฝ้าพระราชากราบทูลว่าขอเดชะ วันนี้มโหสถไม่มาพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาได้ทรงสดับก็ไม่ได้ตรัสประการใด ประทับยืนทอดพระเนตรไปทางช่องพระแกร ในขณะนั้นมโหสถอยู่บนรถที่มีมหาชนห้อมล้อมแน่นขนาด พอถึงประตูวังเหลือบไปเห็นพระราชาประทับยืนอยู่ที่ช่องพระแกร ก็ลงจากรถถวายบังคมพระราชาแล้วก็ยืนอยู่ณที่นั้น พระราชาทอดพระเนตรเห็นกิริยาของมโหสถดังนั้นก็ดำริว่า ถ้ามโหสถคิดทรยศต่อเรา ที่ไหนเขาจะไหว้เราจึงตรัสเรียกมโหสถให้เข้ามาเฝ้า มโหสถเข้าไปกราบถวายบังคมแล้วนั่งอยู่นี่ควรส่วนข้างหนึ่ง บรรดาบัณฑิตทั้งสี่ก็นั่งอยู่ที่นั้นด้วย พระราชาทำเป็นไม่ทรงทราบอะไรแต่ถามมโหสถว่า พ่อมโหสถเมื่อวานนี้ทำไมท่านจึงกลับไปก่อน แล้วก็เพิ่งมาเดี๋ยวนี้มาที่หลังเขา เธอรังเกียจเพราะได้ฟังอะไรหรือ หรือว่าใครพูดอะไรแก่ท่าน ขอให้ท่านบอกเรามาตามตรงเถอะ ขอให้บอกเรามาตามตรงนะเราจะฟัง พระมโหสถบัณฑิตจึงกล่าวทูลว่าขอเดชะ ข้าแต่พระจอมประชากร พระองค์ทรงเชื่อถ้อยคำกล่าวร้ายป้ายสีของบัณฑิตทั้งสี่ และก็มีพระบรมราชโองการให้ฆ่าข้าพระพุทธเจ้า เหตุนี้แหละพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าจึงยังไม่มาเฝ้าตามเวลาที่กำหนดให้ข้า ข้าพระพุทธเจ้า มีความรู้สึกว่าถ้ามาตามเวลานั้นก็ถูกฆ่าแน่ อันหนึ่งเล่าพระองค์ได้ตรัสความลับ ที่รับสั่งแก่บัณฑิตทั้งสี่ ข้าพระนางอุทุมพรเทวี เมื่อตอนกลางคืนข้าพระบาทก็ได้ทราบความลับนั้นจนหมดสิ้นแล้ว พระพุทธเจ้าข้า พระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับคำของมโหสถดังนั้น ก็รู้สึก แปลกปรับเข้าไปในใจ สะดุ้งเฮือก เอ๊ะเจ้าหมอนี่นี่มันฉลาดจริงๆเราพูดกับเมียในห้องนี่แหมมันย่องรู้ได้ไอ้ความลับนี่มันก็ไม่เป็นความลับ ที่ความลับของพระองค์รั่วไหลไปเช่นนั้นจึงทรงพิโรธหันพระพักตร์ไปจ้องอุทุมพรเทวี พระทรงแน่พระทัยว่าพระนางต้องเป็นผู้เปิดเผยความลับให้แก่มโหสถรู้ความ ทรงนิ่งอึ้งพระพักตร์หม่นหมองใจไม่สบาย โมโหมโหสถเห็นการของพระราชานั้นจึงได้กราบ จึงได้ทราบว่าพระราชาทรงพิโรธพระนางอุทุมพรจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ พระองค์จะทรงพิโรธพระราชเทวีทำไม ข้าพระพุทธเจ้าทราบเหตุการณ์ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันได้ดีเห็นไหมเขาแก้เก่งไหมนะ แทนที่จะป้ายพระนางอุทุมพรเขารับตัวเอง ว่าข้าพระพุทธเจ้าน่ะรู้เหตุการณ์ในอดีตที่ล่วงมาแล้ว แล้วก็อนาคตในการต่อไปและปัจจุบันนี้ได้ดีข้อที่พระนาง แต่ความลับของพระองค์แก่ข้าพระพุทธเจ้านั้นเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งคิด คืออย่าเพิ่งพูดถึงข้าพระพุทธเจ้าจะขอกราบทูลให้ทรงทราบว่า ข้าพระพุทธเจ้าได้ทราบถึงความลับของบัณฑิตทั้งสี่ ได้โดยไม่มีผู้คำผู้ใดบอกเล่าแก่ข้าพระพุทธเจ้าเลย โอ้โห เจ้าเฒ่าสารพัดพิษนั่งเหงื่อแตกพลักเฮ้ยนี่มันจะเอายังไงกันวะ วันนี้เราตั้งใจจะฆ่ามโหสถนี่ ไอ้ดาบที่เราจะฆ่ามโหสถมันจะมาเล่นเราเขาละมั้ง พระราชาทรงแปลกพระทัยในถ้อยคำของมโหสถพระมโหสถ ที่บอกว่ารู้ความลับของบัณฑิตทั้งสี่ แล้วก็รู้เรื่องราวในอดีตเรื่องราวในอนาคตเรื่องราวในปัจจุบัน ฉะนั้นเรื่องที่เราพูดกับพระนางอุทุมพรพระนางอุทุมพรคงไม่ได้บอกไป แต่มโหสถอาจจะรู้ได้ญาณพิเศษแน่ คิดกว้างเหมือนกัน จึงได้มีพระราชประสงค์จะทราบว่าบรรดาบัณฑิตทั้งสี่นี้มีความลับอะไรหรือ จึงได้รับสั่งถามโบสถว่าดูก่อนพ่อโบสถลูกรัก ที่เธอพูดว่าเธอรู้ความลับของบัณฑิตทั้งสี่นั้น ขอเธอได้บอกมาโดยไม่ต้องเกรงใจใคร เวลานี้เราต้องการความจริง ท่านมโหสถที่นี้กราบทูลว่าข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐ เสนกได้ทำกรรมชั่วไว้แล้วก็ปกปิดไว้เป็นความลับตลอด คือฆ่าหญิงพระสยาคนหนึ่ง ที่ในสวนรังใกล้เมืองนี้เอง แล้วก็เอาเครื่องประดับใส่ห่อผ้านำไปเก็บไว้ในเรือน แขวนอยู่ที่ไม้ทำเป็นรูปเหมือนงาช้าง เสนกได้แจ้งเรื่องนี้แก่สหายคนหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าได้ทราบความลับของเสนกนี้มานานแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เป็นกบฏต่อพระองค์ เสนกตั้งแต่พระพุทธเจ้าข้าเป็นกบฏ ขอพระองค์รับสั่งให้จับเสนกคนกบฏที่เถิดพระพุทธเจ้าข้าเอาก็แล้วสิ เอาก็แล้วสิลูกหลานที่รัก จำไว้นะ วิธีซ้อนกลซึ่งกันและกันการใช้ปัญญานี่มันมีประโยชน์ อย่าถือตำราจนเกินไปตำราเป็นแต่แบบเท่านั้นไอ้นี่มันเกิดจากปัญญาปัญญานี่มีความสำคัญมันหัดมันคิดมันใคร่มันค้นมันไตร่ตรอง เห็นใครเขาทำอะไรดีก็จะนั่งคิดว่านี่เขาทำยังไงนะทำไมเราจึงจะทำได้ ใครคนเขาจริงๆสนใจไม่ช้าเราก็ทำได้ สำหรับพระราชาได้ทอดพระเนตรดูอาจารย์เสนกแล้วก็ถามว่า อาจารย์เสนกตามที่มโหสถพูดมานั้นเป็นความจริงเป็นประการใดหรือเปล่าเอาแล้วสิเอาแล้วสิคราวนี้ยุ่งละ ท่านอาจารย์เสนกก็กล่าวทูลจะว่าจริงพระเจ้าค่ะหนีไม่พ้นแล้ว นี่แหละที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าความลับไม่มีในโลกนี่แต่ความลับเนี่ยถ้าขืนรู้ทั้งหูที่สี่แล้วก็มันไม่เป็นความลับ พระราชาจึงได้ตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ราชบุรุษเอาเจ้าเสนกนี่ไปขังไว้ในเรือนจำเดี๋ยวนี้ เอาไว้รอการประหารก่อน โอ้โหยุ่งเลยคนนี้ยุ่ง ราชบุรุษได้นำเสนกไปขังไว้ในเรือนจำตามกระแสพระราชดำรัส แล้วพระราชาก็ตรัสถามมโหสถว่าแล้วคนอื่นๆมีความลับอะไรอีก พ่อมโหสถยังเล่าให้ฟัง มโหสถยังกราบทูลว่าข้าแต่พ่อจอมวิเทหรัฐ ปุกุสะมีความลับอยู่อย่างหนึ่ง คือเป็นคนโรคเรื้อนที่ขา เขาได้บอกความลับกันน้องชาย เมื่ออันหนึ่งพระองค์เมื่อทรงพระเยาว์ได้เคยเอาศีรษะเอาพระเศียรศีรษะนพาดที่ขาปุกุสะบ่อยๆโดยทรงเข้าพระทัยว่าขาปุกุสะอ่อน แต่ที่แท้จริงๆปุกุสะเอาผ้าพันโรคเรื้อนไว้ที่โคนขา ข้าพระองค์ได้ทราบความลับของปุกุสะอย่างนี้พระเจ้าค่ะ พระราชาทรงทอดพระเนตรดูปุกุสะแล้วก็ตรัสถามว่านี่ปุกุสะ เรื่องที่มโหสถเขาพูดมาเนี่ยมันเป็นความจริงหรือยังไงปุกุสะ อาจารย์ปุกุสะก็สารภาพว่าเป็นความจริงพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาจึงได้ทรงสั่งให้เอาปุกุสะไปขังไว้ในเรือนจำอีกหนึ่งคน มโหสถที่นี้กราบทูลความลับของกามินตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐกามินถูกยักษ์ชื่อว่านรเทพสิงห์ ได้ร้องส่งเสียงเหมือนสุนัขบ้ากามินได้แจ้งความลับนี้กับบุตร ใช่ไหม เขาบอกว่าแจ้งแจ้งความลับกับบุตรนี่บอกความลับต้องบอกกับคนนั้นคนนี้ พระองค์ได้ทรงทราบความลับของกามินดังนี้แล้วกามินจึงไม่สมควรจะเข้า ในพระราชฐานพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาได้ทอดพระเนตรดูกามินและถามว่า กามิน เรื่องที่มโหสถเขาพูดวันนี้มันเป็นความจริงหรือยังไง ท่านกามินก็กราบทูลรับสารภาพว่าเป็นความจริงพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชารับสั่งให้นำกามินไปขังไว้ในเรือนจำแล้วก็รับสั่งมโหถามมโหสถก็รับสั่งกับมโหสถว่าพ่อมโหสถ ยังไทยเทวินอีกคนหนึ่งมีความลับอะไรบ้างหรือเปล่า ท่านมโหสถได้กราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ ท้าวสุชัมบดีเทวราชคือพระอินทร์ ได้พระราชทานแก้วมณีอันเป็นมงคล แปดเกลียว แก่ท้าวกุศราช ท้าวกุศราชที่แหมรูปร่างก็ไม่สวยหรอก แต่ว่าได้แก้วมณีก็สวยปลั่งมันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะประวัติมีอีก ถ้าท้าวกุศลาชกุศราชนี่เป็นพระอัยกาเป็นตาของพระองค์ บัดนี้แก้วมณีนั้นตกไปอยู่ที่ท่านอาจารย์เทวินเสียแล้ว ท่านอาจารย์เทวินได้บอกความลับนี้แก่มารดาของเขา ข้าพระองค์ได้ทราบความลับของเทวินมาดังนี้ เทวินคิดคดทรยศต่อพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามเทวินว่าจริงหรือเทวิน อาจารย์เทวินก็กราบทูลว่าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะเสร็จหมดสี่คน พระราชาจึงได้มีรับสั่งให้ราชบุรุษคือตำรวจเนี่ย นำเทวินเข้าเรือนจำต่อไป รวมอาจารย์ทั้งสามคนเป็นว่าอาจารย์อีกสี่ทั้งหมดหมดทั้งสี่คนก็ตั้งใจที่คิดจะฆ่ามโหสถ แต่กรรมมันก็สนองกรรมความชั่วก็ต้องเป็นความชั่ว เขาว่าคนดีผีคุ้ม แต่กลับถูกอุโบสถกลับหลังหัน ตาบันเขาได้สอกกลับ เล่นเอาอาจารย์ทั้งสี่คนเข้าเรือนจำไปเอง เข้าหลักที่ว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นมันก็ถึงตัว ตามที่ลำตัดเขาบอกว่าไงทุกขโตทุกขตาทุกขะท่านังถ้าใครก่อทุกขังภายหลังจะตนจะได้ เมื่อชอบสุขสงบสุขก็ย้ายทุกข์แก่ท่าน ทุกคนจะมีความสำราญมีความสุข จะว่าตามเขาที่หามาเล่นลำตัดนะ เป็นอันว่าการอิจฉาริษยาเขาผลร้ายเขาที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอกุศล มันเป็นผลทำให้ตนเป็นทุกข์ เป็นอันว่าพระเมื่อพระเจ้าวิเทหราชตรัสกับโวสถท่านจึงได้ทรงตรัสกับโวสถว่าพ่อมโหสถโลกรัก เธอมีอะไรที่จะพูดอีกเชิญพูดมาเถิด มโหสถก็กราบทูลว่าข้าแต่พระ ข้าแต่มหาราชผู้เจริญพระเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าได้กราบทูลแล้วว่าบุคคลไม่ควร เปิดความลับแก่ใครๆแต่อาจารย์ทั้งสี่กลับพูดว่าความลับควรจะเปิดเผย ในที่สุดอาจารย์ทั้งสี่ก็ต้องรับโทษ เพราะการเปิดเผยความลับข้าพระพุทธเจ้าขอกราบทูลยืนยันว่าการปกปิดความลับนั่นแหละเป็นความดี การเปิดเผยความลับเป็นการไม่ดี ผู้มีปัญญาพึงเปิดเผยความลับ ได้ในเมื่อการทำกิจการนั้นงานนั้นสำเร็จแล้วฟังใหม่นะ เขาบอกว่าการปกปิดความลับนั่นแหละเป็นการดี การเปิดเผยความลับไม่ดี ผู้มีปัญญา พึงเปิดเผยความลับได้ในเมื่อทำกิจการนั้นสำเร็จแล้ว บัณฑิตไม่ควรบอกความลับแก่สตรีและคนที่ไม่ใช่มิตร ท้าววิเทหราชทรงพระวิโรธอาจารย์ทั้งสี่ ที่ตัวเองทรยศกลับใส่ความแก่มโหสถ หาว่าทรยศคิดกบฏต่อพระองค์ จึงได้รับสั่งให้พระเจ้าสั่งกับพระเจ้าคาดว่าจงไปนำไอ้เจ้าอาจารย์ทั้งสี่คน แน่ จงไปนำอาจารย์สี่คนออกมาจากเรือนจำ เอาไปนอกพระนครให้นอนหงายบนหลาวแล้วก็ตัดศีรษะมาทิ้งเสีย พระเจ้าคาดรับคำแล้วก็ไปไขกุญแจเรือนจำนำอาจารย์ทั้งสี่ออกมามัดมือไพล่หลังนำออกไปนอกพระนคร หวดด้วยไม้เรียวครั้งละสี่เส้นโอ้โห ครบร้อยครั้งก็สี่ร้อยรอยสิ แล้วก็นำไปยังตะแลงแกง สำหรับประหารชีวิต เตรียมการปักหลักปักเหลาเจเอาอาจารย์ทั้งสี่นั้นเข้าไปนอนหงายบนหลาวเหล็ก แต่บรรดาลูกหลานเล็กๆแต่บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ฆ่าไม่ได้เสียแล้ววันนี้ บุญของอาจารย์ทั้งสี่ยังมีอยู่เพราะเวลามันหมด ฉะนั้นเวลาวันสำหรับวันนี้ก็ต้องของดแล้วก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาประชากรทุกคนผู้ได้สดับสวัสดี